ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วภาพบนปกนิตยสารอสททำให้ผมตัดสินใจเดินทางลงใต้ไปยังจังหวัดกระบี่เพื่อไปเรียนปีนหน้าผา และผมได้พบว่านอกจากการปีนหน้าผาที่นั่นยังมีธรรมชาติที่แสนสวยงาม หาดทรายสีขาวน้ำใส และภูผาที่ตั้งตระหง่านสูงชัน ทำให้สถานที่แห่งนี้สวยงามดังสวรรค์ เวลาผ่านมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วครับ ผมจะกลับไปที่นี่อีกครั้ง ที่หาดไร่เลจังหวัดกระบี่ ออกเดินทางไปด้วยกันกับผมครับ ไปดูว่าหาดไร่เลยังคงสวยงามดั่งสวรรค์เหมือน ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วไหม ไร่เลไม่ใช่เกาะ แต่ด้วยหน้าผาที่ล้อมรอบทำให้การเดินทางไปถึงต้องเดินทางไปด้วยเรือเท่านั้นครับ ผมออกเดินทางจากท่าเทียบเรืออ่าวน้ำเมา เพื่อเดินทางไปยังที่พักของผมที่ไร่เลเกรทวิวรีสอร์ทครับ เป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วครับ ที่ผมไม่ได้กลับมาที่ไร่เล แต่ถึงจะนานมากผมก็ยังจำประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่นี่ได้ครับ ช่วงที่ผมยังคงเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย ผมเดินทางมาที่นี่เพื่อเรียนปีนหน้าผา และผมก็ได้พบกับมิตรภาพดีๆ ธรรมชาติที่แสนสวยงาม ซึ่งทำให้ผมตกหลุมรักไร่เล และกลับมาบ่อยมาก จนถึงตอนเรียนจบแล้วก็เริ่มทำงานเลยครับ สมัยก่อนเนี่ย ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วผมมาไร่เลประจำ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเลย ตรงนี้เป็นป่า <laughs> แสดงว่าเพิ่งสร้าง เหนื่อย ห้องพัก ด้วยความที่มันเป็นป่าแล้วก็เป็นเนินเขา เขาก็ต้องสร้างที่พักแบบ อยู่บนเขา แล้วเมื่อกี้นี้เดินมาน้องเขาแข็งแรงเขาก็เดินนำนำนำเราก็เราก็รอ เฮ้ยหลังนี้ใช่ไหมไม่ใช่ขึ้นอีกหลังนี้ใช่ไหมไม่ใช่อีกขึ้นอีกกว่าจะถึงโอ้แก่แล้ว <laughs> ขอบคุณครับ ถ้าย้อนหลังไป ยี่สิบ กว่าปีก่อน สมัยนั้นเนี่ยมีแต่บังกะโลครับ โรงแรมดีๆแบบนี้ไม่มีเลยครับ ถ้าจะมีก็มีอยู่ที่เดียวก็คือรายาวดีซึ่งแพงมากครับ เก็บของพักผ่อนเรียบร้อย ก็ได้เวลาออกไปทำภารกิจ ย้อนรอยอดีตไร่เลกันแล้วครับ โรงแรมเนี่ยที่ผมพักเนี่ยรีสอร์ทที่ผมพักเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีนะ คือตรงนี้มันเป็นป่าเป็นป่าหมดเลยครับ ทางเดินที่เห็นเนี่ยทางเดินเนี่ย ก็ไม่มี ผ่านมา ยี่สิบ ปีก็ เนี่ยครับ มีโรงแรมนี้โผล่ขึ้นมา แล้วก็มีทางเดิน ซึ่งทางเดินเนี้ยก็จะเชื่อมไปยังไร่เลนะครับ ก็เลาะทะเลไปเลย เลาะทะเลไปเรื่อยๆ นี่ นี่คือไร่เลฝั่งตะวันออกนะครับ หรือซันไลซ์เราดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพื้นมันจะเป็นหินแล้วก็เป็นทราย แต่ว่า ไม่ใช่ทรายขาว แล้วก็มีมีเลนมีดินด้วย นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ในความเป็นหาดมันอาจจะไม่สวยมาก หาดสำหรับเล่นน้ำอาจจะไม่เหมาะ แต่ว่าเป็นธรรมชาติคือเป็นธรรมชาติที่สวยมากนะครับ สมัยก่อนก็เลยทำให้ฝั่งเนี้ย มันมีบังกะโลที่ราคาไม่แพง อยู่เยอะ ถ้าจำไม่ผิด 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 นี่ครับ ก็คือแถวนี้แถวเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนก็คือ เป็นที่ตั้งของเอ่อร้านปีนหน้าผาของพี่ดีน นะครับ แล้วก็ ผมก็มากางเต็นท์นอนอยู่ที่เนี้ย สองเดือนนานสุด แต่ว่าแบบเอาจริงใช่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ามันจำไม่ได้เลยมันมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก สวนมะพร้าวกลายเป็นร้านค้าเต็มไปหมด ท่าเรือตรงนี้เมื่อก่อนก็ไม่มีนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องเดินลุยน้ำเวลาน้ำลงเนี่ยเข้ามาถึงหาดตรงนี้ครับ เดี๋ยวนี้สบายเดินบนแพมาได้เลย เดินตรงไปทางนี้เรื่อยๆเนี่ย มันก็จะไปสุด หาดซันไลซ์แล้วมันก็จะมี ทางแคบๆให้เราเลาะนะครับ โรงแรมรายาวดี เพื่อที่จะไปที่อ่าวพะนาง เดี๋ยวผมจะพาไปตรงนั้น ตรงนั้นสวยมาก แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ย มันจะมีแยกซ้ายนะครับ แยกซ้ายเนี่ยมันจะเป็น หน้าผา ซึ่งหน้าผาตรงนี้ก็ มันจะเป็นที่ปีนแบบ ง่ายๆนะครับ เหมาะสำหรับเริ่มต้น เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยปีนหน้าผา เขาก็จะมาปีนตรงนี้กัน ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่อยากมาลอง หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มฝึกนะครับ ผมก็มาฝึกจากตรงนี้แหละ แล้วถ้าเลยไปอีก ก็จะเป็นพื้นที่ปีนหน้าผาอีก เมื่อเช้าที่พัก ที่พักเราอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็เดินเลาะมา เลาะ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 หาด จนตอนนี้ไม่ตรงนี้ละ เมื่อกี้เราไปดูที่เขาปีนหน้าผาตรงนี้นะครับ แต่ตรงเนี้ยเราก็จะเดินเลาะระยะวดีเนี่ย ทางแคบๆเนี่ย ไปออกตรงหาดพระนาง ตรงหน้าถ้ำพระนางสวยมาก อันนี้คือทางเดิน ทางเดินจากหาดไร่เลไปหาดพระนางเนี่ย มันจะมีแยกซ้ายอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งตรงนี้สำหรับคนที่ชอบผจญภัย ชอบเที่ยวแบบ adventure เนี่ยพลาดไม่ได้เลยครับ เพราะตรงนี้คือทางไปลากูนไร่เลครับ ลากูนหรือทะเลในคือพื้นที่ปิดที่มีภูเขามีผาล้อมรอบนะครับ เรามองไม่เห็นว่ามันเชื่อมต่อกับทะเลภายนอกได้ยังไง แต่ด้วยการที่น้ำขึ้นน้ำลงตามระดับทะเลภายนอก นั่นหมายความว่ามีทางเชื่อมของน้ำอยู่ ซึ่งการจะไปถึงลากูนเนี่ยก็ไม่ง่ายครับ เพราะเราจะต้องไต่เขาขึ้นไปสูงมากๆ และยิ่งสูงเท่าไหร่เราก็ต้องไต่ลงมากเท่านั้นเพื่อที่จะกลับไปสู่ระดับน้ำทะเลครับ การที่จะมาถึงลากูนไร่เลนั้นไม่ง่ายครับ แล้วก็มีความอันตรายพอสมควร ต้องเตรียมตัวให้ดีๆ แต่เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยคุณจะรู้เลยครับว่ามันคุ้มค่ามากๆ เนี่ยครับกำลังกลับขึ้นไปข้างบนเนี่ยลงมาลึกเท่าไหร่ก็ต้อง กลับ ขึ้นไปเท่านั้นนะครับตะกี้ไต่ลงไปแบบ ลึกเลยเพื่อที่ถึงลากูนขากลับก็ต้องไต่ขึ้นไปจนสูงแล้วก็ค่อยลงนะครับเดี๋ยว ระหว่างทางถ้าแยกไปทางซ้ายมันจะไป viewpoint เดี๋ยวเราไปดู viewpoint กันแต่ตอนนี้ ปีน ตอนที่เราไต่เขาขึ้นมาเพื่อที่จะไปลากูนนะครับจะมีทางแยกซ้ายเพื่อที่ไปจุดชมวิวซึ่งจุดนี้เราสามารถเห็นหาดไร่เลทั้งสองฝั่งตะวันออกและตะวันตกโค้งเข้าหากันสวยงามมากๆครับ พอลงมาจากลากูนแล้วเนี่ยเลี้ยวซ้ายเดินตามทางไปอีกไม่ไกลก็ถึงหาดพระนางแล้วครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ที่สวยที่สุด สวยที่สุดของไร่เลผมว่านะหาดนี้แบบทรายแบบขาวละเอียดแล้วก็น้ำสวย แล้วก็ตรงนี้ ใกล้ๆกับถ้ำพระนางเนี่ยมันจะมีทางเลาะซ้ายไปอีกถ้าถ้าเกิดน้ำแห้งตรงเนี้ยตับ ปีนหน้าผาเขาจะเรียก defile ซึ่งตรงเนี้ย defile เนี่ยผมโคตรชอบเดี๋ยวพาไปดู defile เลย นี่ตรงนี้ครับทะลุเข้ามาตอนน้ำลงเนี่ยเดินเข้ามาได้เนี่ยมันจะเป็นซอกหินแล้วมันจะสวยมาก รูทปีนหน้าผาอันนี้อันนี้เลยเนี่ยสูงสามสิบเมตรคือปกติเนี่ยปีนหน้าผาที่ ที่กระบี่ครับที่ไร่เลหรือบ้านบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้เชือกหกสิบเมตรซึ่งมันก็จะปีน รูทได้สามสิบเมตรความสูงสูงสุดเพราะว่าตอนเราโรยตัวเราต้องต้องพับเชือกใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะพอดีเลย สามสิบเมตรพอดีแล้วก็เป็นทางที่ปีนไม่ยากไม่ง่ายสนุกนะฮะแล้วผมเนี่ยปีนประจำ ฝั่งขวาสุดของหาดพระนางเนี่ยครับมันจะมีถ้ำใหญ่ๆซึ่งถ้าเกิดเราเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราสามารถโรยตัวลงไปที่หาดไร่เลซันเซ็ตได้นะครับ แต่เนื่องจากผมไม่มีอุปกรณ์ก็เลยต้องบายครับเดินอ้อมไปฝั่งซันเซ็ตเลยดีกว่าครับ
อันนี้อยู่ไร่เล อ่า ตะวันตกนะครับ ฝั่งตะวันตกหรือไร่เล West ไร่เล Sunset แล้วแต่จะเรียก
ฝั่งไร่เลตะวันตกเนี่ยหาดทรายจะน่าเล่นมากกว่าฝั่งไร่เลตะวันออกนะครับแต่ผมกลับมาครั้งนี้เรือรอรับนักท่องเที่ยวจอดเต็มไปหมดเลยครับก็ไม่รู้ว่าจะไปเล่นน้ำกันตรงไหนเหมือนกันแต่อย่างน้อยจำนวนเรือที่เห็นเยอะแยะขนาดนี้นะครับก็ทำให้รู้ว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เนี่ยเยอะมากเลยครับ เอาจริงๆเริ่มเหนื่อยแล้วครับเดินไปหาดโน้นหาดนี้ปีนขึ้นลงเขานะครับแต่ก็ยังมีอีกที่ที่อยากไปครับก็คืออ่าวต้นไทรซึ่งต้องผ่านเส้นทางนี้ครับ ที่อ่าวต้นไทรเนี่ยจะมีจุดปีนหน้าผาที่ค่อนข้างยากครับสมัยก่อนผมมาที่เนี่ยผมจะเจอแชมป์โลกแชมป์เอเชียคนเก่งๆมาปีนหน้าผาที่เนี่ยเต็มไปหมดแต่ตอนนี้ที่นี่มันเปลี่ยนไปแล้วครับเมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีที่พักนะครับแต่ตอนนี้เป็นที่พักยังหรูเลยครับจำอะไรไม่ได้แล้วครับผม จริงๆน่าจะใช้เวลาสักสองวันในการเดินย้อนรอยครับแต่ผมเนี่ยดันไม่นึกถึงสังขารตัวเองครับเดินวันเดียวซะจนตอนนี้หมดแรงแล้วครับ
หมดแรงครับ ยอมแพ้ ไม่เดินกลับแล้ว เรียกเรือเลยนะฮะจ้างเรือเลย ให้เรือวิ่งวนเลยก็ดีเหมือนกัน จะได้เป็นการแบบย้อนอดีตแบบครบเลยได้เห็นมุมมองจากทะเลด้วยนะฮะ
ผมกลับมาถึงร้านอาหารใกล้ๆที่พักทันได้เห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เป็นการยืนยันว่าถึงแม้ที่เนี่ยจะมีที่พักเพิ่มขึ้นนักท่องเที่ยวมากขึ้นแต่ก็ยังมีความเป็นธรรมชาติมีความอุดมสมบูรณ์ที่อาจจะแตกต่างจาก ยี่สิบ กว่าปีก่อนแต่ก็ยังคงสวยงามครับ ทริปหน้าผมจะเดินทางไปที่ไหนอีก เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามออกเดินทางไปด้วยกันกับผมนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ เจ็ดศูนย์หนึ่ง MOTO VLOG